สวัสดีจ้า วันนี้มาตกปลาอีกรอบเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ที่อ่าวใหม่เนาะ วันนี้เราลงสี่คันจ้ะ วันนี้จะลงสี่คันเนาะ ไป นี่จ้ะ รอบวิวเขาก็สวยนะจ๊ะวันนี้ ท้องฟ้าโปร่งจ้ะ สบายตาเลยจ้ะวันนี้ แดดจัดจ้ะ นี่ก็เป็นอ่าวใหม่เนาะจ้ะ ที่เราไปลงวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันจ้ะว่าวันนี้มันจะได้สักกี่ตัวเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ไปตะยูปะ
สัมผัสมันหนักเลย
หลุดเลย
ไกลเลย ว่าไม่อยู่อ่ะ
มาได้หนึ่งตัว <laughs> นึกจะไม่มี โอ้ย นี่นี่นี่ปลาขาว
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนหนึ่งตัว
เขา
นี่นะจ๊ะ เอานึกจะไม่ได้ลุ้นแล้ววันเนี้ย ได้ลุ้นตะเพียนหนึ่งตัว
เอาไว้ เพียนน้อยตัวก็ยังดี
เดี๋ยวเรารอลุ้นใหม่เนาะจ๊ะเนาะ มาคิด
ไปใกล้
มา มา
ใกล้
อันนี้หักเด้อค่ะ
หัก
ลอกหัก เออ นี่ มา มา โอ้โห นี่จ้ะ ได้ลุ้นสองตัว เอาเพิ่น เอ็นหรืออีหยัง
นั่นเขาดอก ไม่ใช่ใส่บุ ของมาจากน้ำ
นี่จ้ะพี่น้อง สุดยอด สุดยอด
ลอกหัก ปก
<laughs> ลอกก็หักนะจ๊ะ
เอาถุงมา
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่อยู่เนาะ นี่จ้ะ
เอาถุงใส่เบ็ดก็จะ
มันเกี่ยวเบ็ด ปลา นี่แล้วจ้ะ